หยดน้ำใช่ค่ะสดๆค่ะเป็นอินทรีย์ผักอินทรีย์หมดเลยค่ะที่เรานำมาจำห้น่าย
คืออะโวคาโดสดๆเลย โอ้ โอ ที่ว่านี่เลยนะลูกใหญ่ๆเนี่ยนะคะโอ
ใช่ค่ะอะโวคาโดดอ้ยค่ะ
เนี่ยอะโวคาโดดอยโอ้ตายแล้วขายดีไหมเธอขายดีเนาะนี่ขายยังไงจ๊ะ
ค่ะใช่ค่ะ
โลยี่โลละสี่สิบบาท
โอ้แล้วถ้าเป็นภาษาท้องถิ่นเธอต้องพูดว่าไงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ โอซุบะ
เบกิลูออสบะ
โอสกโรบรูซูโอเค
ค่ะ
เออเอออะไรนะ
ก็คือบอกว่าอะโวคาโดกิโลละสี่สิบบาทค่ะ
เออ โอ้อะโวคาโดโบโรโคซิโฟโรนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
หลังจากช้อปปิ้งสดๆเรียบเรียบร้อยแล้วจะไปไหนกันต่อดี
เดี๋ยวจะพาเข้าไปในหมู่บ้านไปชมการแสดงของชนเผ่าลาหูค่ะ
พาไปเลยได้ไหม
ค่ะได้ค่ะไปทางนี้ค่ะเชิญด้านหน้านี้เลยค่ะ
ไปทางไหนอีกอ่ะ โอ้ผู้ชมคุณผู้ชมคะไปเร็วๆค่ะมีการแสดง
ค่ะ
หลังจากที่ยายได้พาไปสักการะพระพุทธรูปจตุรทิศและชมวิวแล้ว บริเวณนี้ก็ยังมีหมู่บ้านชนเผ่ามูเซอร์และมีวัฒนธรรมที่น่าสนใจ อยากรู้ว่า